วัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับหรือว่าแฟนเพจ ลูกหนังนะครับ ช่อง YouTube Channel ช่องวิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้นะฮะวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ ค่ำคืนแห่งการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โดยในวันนี้ครับเป็นบิ๊กแมตช์ ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งวันนี้แอดมินแจ็คกี้ก็ขอนำเสนอบิ๊กแมตช์ในวันนี้มาวิเคราะห์และก็เจาะเกมรวมไปถึง การ ออ บอกเกี่ยวกับเกมต่างๆว่าจะออกไปในทิศทางไหนนะครับระหว่างคู่นี้ โดยก่อนการเกมการแข่งขันเนี่ยปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ในอันดับที่แปดนะฮะส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยู่ในอันดับที่สามซึ่งก็ต้องถือว่าคู่นี้สูสีคู่คี่มากนะครับถ้าดูจากสถิติรวมไปถึงอันดับต่างๆนะครับ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนัดล่าสุดนั้นช็อกนะฮะ เปิดบ้านก็พ่ายให้กับ ทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างเช่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นก็ทำให้เสียรังวัดไปพอสมควรนะฮะเนื่องจากว่าเป็นแมตช์ที่จะต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ซึ่งปีศาจแดงดันทำพลาดนะฮะส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับฟอร์มหรูหราเลยทีเดียวครับแมตช์ล่าสุดฮะ บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันครับถึงถิ่นเซนต์แมรี่ฮะสามประตูต่อหนึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลติดเครื่องนะฮะหลังจากฟอร์มไม่ดีมาหลายนัดนะครับ โดย ก่อนเกมการแข่งขันนัดนี้ครับอาร์เซนอลน่ะพกความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมนะฮะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ก็อย่างที่อย่างที่ทราบกันนะครับว่าผลงานดีมาตลอดหลังจากชนะหงแดงลิเวอร์พูลในศึก เอฟ เอ คัพนัด วันเสาร์นัดวันอาทิตย์ก่อนแต่ว่าในกลางสัปดาห์ดันเปิดบ้านแพ้ให้กับ ทีมอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมอันดับสุดท้าย นัดนี้ครับโอเลกุนาโซชาจะต้องทำการบ้านมาให้ดีกว่าเดิมถ้าต้องการที่จะกลับไปสู่โมเมนตัมเดิมนะครับ ส่วนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ก่อนหน้านี้ก็ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้นะฮะ เสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ฮะและก็เสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้ฮะไม่ถือไม่ถึงกับว่าเพียงพล้ำมีแพ้นัดเดียวครับแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันในศึก เอฟ เอ คัพนะครับตกรอบไป ส่วนที่เหลือครับก็เป็นการชนะก่อนหน้านี้ก็ชนะนะครับ และตอนนี้ครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ ก่อนที่จะแพ้เบอร์ลี่มานะครับก็ชนะลิเวอร์พูลมา สามสอง ในศึก เอฟ เอ คัพแล้วก็ออกไปชนะฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองหนึ่ง แล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูลฮะเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็เยือนเบอร์ลี่ก็ชนะมา หนึ่งศูนย์ เช่นกัน เอาละครับวันนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับสถิติก่อนวันนี้เราก็จะมาดูความพร้อมต่างๆของทีมทั้งสองทีมนะว่าจะมีโอกาส ทีมใดจะมีโอกาสคว้าสามแต้มหรือว่าเก็บคะแนนเพื่อขึ้นไปสู่หัวตารางนะฮะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครั้งครับอาร์เซนอลชนะหกสิบห้าครั้งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแปดสิบเอ็ดเสมอกันสี่สิบหกครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดนะฮะที่พบกัน เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในฤดูกาลที่แล้วนะฮะ ก็นั่นหมายความว่า สถิติที่ออกมาอย่างนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่มกว่านิดนึงนะฮะเนื่องจากชนะเยอะกว่าส่วนอาร์เซนอลก็ แพ้ มากกว่าก็ไม่เป็นไรครับก็มีเสมอกันที่ สี่สิบหก ครั้งจากการพบกันทั้งหมด ส่วนการพบกันในบ้านของอาร์เซนอลนะฮะฤดูกาลล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สองศูนย์ สถิติอาร์เซนอลน่ะในช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะข่มแมนยูอยู่พอสมควรนะฮะ ซึ่งดูจากรูปเกมแล้วก็พอฟอร์มล่าสุดเนี่ย แอดมินมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้น่าจะ แพ็กเกมได้แน่นขึ้นเนื่องจากว่าเขามีผู้เล่นให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ทุกคนก็อยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีนะฮะทั้งอเล็กซง ลากาเซตนะฮะแล้วก็ที่พลิกสถานการณ์ของทีมได้เลยผมว่าน่าจะมาจากกานิชาก้า ซึ่ง โค้ชมิเกลอาร์เตต้าเนี่ย ตอนแรกก็มี มีโอกาสที่จะโดนเด้งเป็นระดับแรกนะฮะเนื่องจากผลงานนี่ลูดเลยอยู่ลำดับประมาณ สิบสี่ สิบห้า แต่หลังจากใช้กานิชาก้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเช่นเดิมนะฮะหลังจากมีไม่ลงรอยกันก่อนหน้านี้ก็ทำให้ทีมเนี่ยกลับมาสู่เชฟทีมที่ดีเก็บแต้มได้เรื่อยๆจนขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดและมีพื้นลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ ถ้าถึงตอนนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็คงไม่มีเหตุผลใดที่จะ drop ทางด้านของ กานิชาก้าออกจากทีม สิบเอ็ด คนแรกนะครับ ก็เป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ ส่วนสภาพทีมนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมๆจากแมตช์ก่อนๆนะครับ แต่ก็จะมีคนที่ได้ไม่ได้แน่ๆเลยก็คือปาโบมารีนะฮะและดานิเซบายอสนะครับ สองคนนี้ก็น่าจะเจ็บยาวก็ลงไม่ได้แน่ส่วนที่ต้องรอทดสอบความฟิตก็คือพอเทียนี่แบ็กซ้ายที่เจ็บน่องอีกรายนะครับขณะที่ โอบาเมยองเนี่ย ไม่ได้บาดเจ็บนะครับแต่ว่ามีปัญหาส่วนตัวก็ต้องลุ้นก่อนว่าเกมนี้จะมีชื่อหรือเปล่าถ้าไม่เป็นโอบาเมยองในเกมนี้ คาดว่ามิเกลอาร์เตต้าต้องก็จะใช้นิโคลัสเปเป้นะฮะนิโคลัสเปเป้ยืนเป็น ตำแหน่งปีกนะฮะ หรือมิดฟิลด์ตัวรับเออมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็ถ้าถามว่าทีมอาร์เซนอลตอนนี้ลงตัวไหม อืมทางแอดมินก็บอกว่าพร้อมสุดๆแล้วเพราะว่าจากผลงานนัดต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ผมบอกให้เห็นว่าอาร์เซนอล กลับมาในทิศทางที่ดีขึ้น มีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผลงานไม่ดีอาจจะต้องไปลุ้นถึงขั้นหนีตกชั้น <laughs> ซึ่งตอนนั้น มันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าด้วยฟอร์มณตอนนั้นนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ หลังจากแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดที่แล้วคาบ้าน แอดมินเชื่อว่าโอเลกุน่าโซชาไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่า เป็นการแพ้ที่ ประมาทก็ว่าได้เพราะว่าไม่ไม่สมควรให้อภัย <laughs> สำหรับแฟนบอลแมนยูนะแต่สำหรับแอดมินมองว่าเป็นแท็กติกเกมซึ่งเราจะต้อง rotation ผู้เล่นบ้างในบางตำแหน่ง เพราะว่ามันเตะ สามแมตช์ในหนึ่งสัปดาห์ เยือนลิเวอร์พูลเสร็จอ่ะ <coughs> เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลเสร็จในวันอาทิตย์ศึกเอฟเอครับมากลางสัปดาห์วันพุธก็ต้องมาเล่นพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็วันเสาร์ก็เล่นอีกแมตช์เยือนอาร์เซนอล ก็เปลี่ยนไปประมาณ สามสี่ ตำแหน่ง ก็มีพักไปบ้างหลังจากเกมชนะลิเวอร์พูลก็มีพักเฟรสสกอตต์เบคโทมิเน่วิกเตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยพวกนี้ไม่ลงเล่นน่าจะกลับมานะครับรวมทั้งลูกชอในตำแหน่งแบ็กซ้าย ส่วนคาวานี่เนี่ย ตามตามคาดเดาเนี่ยก็ต้องเลือกระหว่างเอดิสันคาวานี่หรือว่า อองโทนี่มอร์ซิยาลซึ่ง โอเลกุนาโซชา จะใช้ใครในแมตช์นี้ซึ่งตัวแอดมินมองว่าคาวานี่น่าจะมีภาษีมากกว่าณตอนนี้นะครับ ส่วน อีกคนที่เจ็บตอนนี้ก็เป็นเอริกไบยี่เอริกไบยี่เนี่ย ยังต้องลุ้นฟิตซึ่งแอดมินมองว่าโซชาได้ชุดที่ลงตัวแล้วตอนนั้นนะเขาจะใช้วิกเตอร์ลินเดเลิฟยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่แฮร์รี่แม็กควาย เอาละครับก็เราก็วิเคราะห์เกี่ยวกับ แนวโน้มว่าผู้เล่นใดบ้างจะได้ลงสนามผ่านไปแล้ว ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ย ก็เป็นการคาดการณ์จากสยามกีฬาด้วยนะซึ่งแอดมินก็อิงหน่อยนิดนึงว่าจะเอาใครลงบ้างอาร์เซนอลน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นแบนเลโน่นะฮะ ส่วนแบ็คขวาเนี่ยเอคเตอร์เบเยลินน่าจะรับบทบาทเช่นเดิมครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับร็อบโฮลดิ้งและดาวิดลุยฮะอาจจะกลับมาเป็นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็ ส่วนแบ็คซ้ายครับเซดิกโซโซอาเรสนะครับเซดิกโซอาเรสได้จะยืน ทางด้านฝั่งซ้ายครับหรือว่าแบ็คซ้าย ส่วนมิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นโทมัสปาเตกับกานิชาก้านะครับยืนคู่กัน โดยมีชาก้าเนี่ยจะเป็นตัวโฮบอล ชาก้าหลังๆมาเนี่ยฟอร์มดีนะครับมีลูกทีเด็ดทั้งลูกฟรีคิกแล้วก็ยิงไกลซึ่ง มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็คงจะมองเห็นแล้วแหละว่า ทีมเนี่ยจะขาดเขาไม่ได้เลย กัปตันคนนี้นะฮะ ส่วนตัวลูกสามตัวครับบูคาโยซาก้าครับเอมิลสมิธโรและปีแอร์โอเอมิลิกโอบามิยองฮะน่าจะสตาร์ทเป็นสามผู้เล่นในแนวรุก หรืออาจจะเป็นนิโคลัสเปเป้นะฮะลงมาสอดแทรกหนึ่งคนส่วนหน้าเป้าครับ ตอนนี้มิเกลอาร์เตต้าเลือกใครไม่ได้นอกจากอเล็กซงรากาเซตนะฮะ มาทำเกมรุก หน้าเป้าเดี่ยวๆคนเดียวส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในระบบ สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะฮะ ผู้รักษาประตูก็คงกลับมาใช้ดาบิดเดเกอาเช่นเดิมนะครับส่วนแบ็คขวา นั่นนี้ขาดไม่ได้ครับแอรอนวันบิชาก้าคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ แอดมินมองว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่แม็กควายน่าจะกลับมาคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเช่นเดิมส่วนลูกชอครับประจำการฝั่งซ้ายครับ ดูให้ดีครับแบ็คโฟร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดครับแอดมินบอกเลยเคยเห็นเล่นกับลิเวอร์พูลมาแล้วเจาะยากนะ ส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับนะฮะสองตัวคู่กลางนะฮะ ทางด้านของ โอเลกุนาโซชาน่าจะกลับมาใช้บริการของสกอตแม็กโทมิเน่ฮะยิงคู่กับเฟร็ดนะฮะคู่นี้ ถ้าดูจากคู่นี้ยืนกันในแท็กติกของ โอเลกุนาโซชาเลยก็คือ รับ แต่ใช้จังหวะตัดเกมของแม็กโทมิเน่และเฟร็ดเพื่อที่จะทำเกมลุกเร็วผ่านทางด้านของพอป็อกบาหรือบรูโน่เฟร์นันนะฮะ เอาละครับเรามาดูมิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวนะครับประกอบไปด้วยพอป็อกบาบรูโน่เฟร์นันและมาคัสแรดฟอร์ดโดยจะมีแรดฟอร์ดซึ่งขยับขึ้นไปเล่นสูงหน่อยส่วนป็อกบาก็จะต่ำมาเป็นโฮบอลนิดนึงโดยมีบรูโน่เฟร์นัน เป็นตัวพักบอลแล้วก็สายบอลแล้วก็ฝากบอลไปถึงแดนหน้าโดยมีเอดิสันคาวานี่ฮะน่าจะได้สตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง เอาละครับเมื่อมองดูจากขุมกำลังทั้งหมดนะฮะ ขุมกำลังตอนนี้แอดมินมองว่า ตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยด้วยคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเหนือกว่านิดนึงอ่ะให้เหลื่อมๆนิดๆส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ผู้เล่นส่วนมากก็อยู่ในช่วง top form ฟอร์มดีขึ้นโดยเฉพาะลากาเซตและกานิชชาก้าเนี่ย หรือแม้กระทั่งบูบาบูคาโยซาก้าเนี่ย ถ้า สามสี่ คนน่าจะ เล่นเกมที่ของตัวเองถนัดในบ้านซึ่งอาร์เตต้าคงไม่ตั้งเกมรับนะครับน่าจะเปิดเกม เกมลุกเข้าใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ย เริ่มต้นเกมแอดมินมองว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะเปิดเกมใส่เหมือนที่เจอกับลิเวอร์พูลในบ้านนะครับน่าจะเป็นสไตล์เหมือนแมตช์ที่ไปเยือนที่แอนฟิลด์ด้วยการเล่นตั้งรับก่อนและอาศัยจังหวะ ตัดเกมสวยๆจากแมคโทมิเน่และเฟร็ด ผ่านทางพอป็อกบาหรือบรูโน่เฟร์นันแล้วก็แจกจ่ายไปให้กับมาคาแรดฟอร์ดและอองโทนี่มาร์เซียลหรือว่าเอดิสันคาวานี่เข้าไปทำประตูนะ แอดมินมองว่าคู่นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแน่นกว่าทุกขุมกำลัง น่าจะมีโอกาสนะครับ อย่างน้อยๆคือเสมอกัน แต่ถ้าจะเป็นผู้ชนะแอดมินมองว่า มองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สกอร์ สองหนึ่ง หรือ หนึ่ง เท่านะฮะ คู่นี้อืม ก็หวั่นใจนิดนึงแต่ว่าดูดูแล้วจากตัวผู้เล่นนะฮะแล้วก็ผลงานก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอาจจะมี พลิกล็อกนิดหน่อยจากนัดที่แล้ว แต่ภาพรวมแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าอาร์เซนอลนะครับเหลื่อมๆนิดๆเสมอหรืออาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะนะครับ ส่วนวันนี้ครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็ฝากแฟนเพจ แฟนคลับของช่อง YouTube Channel วิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackie นะฮะติดตามแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ จะทำอัพลงเรื่อยๆให้ทาง ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูกันนะครับส่วน ถ้ามันดีขึ้นมีผู้ชมเกิน หนึ่งพัน คนแอดมินแจ็คกี้ก็จะสามารถสร้างผลงานด้วยการไลฟ์สดมีการถามตอบแล้วก็สร้างความสนุกให้กับแฟนคลับทุกคนได้ดูกัน ซึ่งวันนี้ครับ เราก็ จะต้องจากลากันไปด้วยทัศนคติคู่นี้ก่อนแล้วก็ในเทปหน้าฮะเราจะมาวิเคราะห์เกมการแข่งขันของ ของวันพรุ่งนี้ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะฮะมา preview แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์กันว่าแนวโน้มคู่นี้จะเป็นเช่นไร ส่วนวันนี้ครับแอดมินแจ็คกี้ครับก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่กด Subscribe กดติดตามแล้วก็ชื่นชมในผลงานของแอดมินแจ็คกี้หวังว่า ในเร็ววันนี้ จะได้รับการ ตอบรับจากแฟนคลับทุกๆคนนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับแอดมินจะไปไลฟ์สด ที่ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลในการ preview ก่อนเกมไลฟ์สดระหว่างแข่งขันแล้วก็สรุปผลการแข่งขัน ในวันพรุ่งนี้ที่สตูดิโอชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก็ไปติดตามได้นะครับติดตามไลฟ์สดทางนั้นทางนั้นได้ ซึ่งเวลาแข่งของคู่นั้นก็จะอยู่ประมาณห้าทุ่มครึ่งแอดมินก็จะเข้า รายการประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ครับเทปหน้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ